ถ้ามางานก็แน่นอนต้องมีความเสียว เราพูดเรื่องเซ็กส์แต่ในขณะเดียวกันมันไปไกลกว่าเรื่องบนเตียงอะมันคือเซ็กส์ในฐานะส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกเรา โอ๊ต มณเทียรนะครับ เป็นเกย์ Asian cowboy ครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Country Home Sheriff นะครับ เป็นนิทรรศการศิลปะของโอ๊ต สิ่งที่เชื่อมความเป็น queer กับคาวบอยเข้าด้วยกัน โอคิดว่ามันคือความเป็นชาย ในวัฒนธรรม queer เองเนี่ยนำความเป็นชายมาบิดมาทำเป็นเสน่หา ในขณะเดียวกันในวัฒนธรรมคาวบอยเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ masculinity ของความเป็นชายแบบหนึ่งเหมือนกัน ชิ้นนี้ค่ะเขาเป็นชิ้นที่ใกล้ใจมากเหมือนกัน เพราะว่าเป็นของของคุณพ่อที่เอามามัดใหม่เนาะถ้าคาวบอยอ่ะเขาก็จะมัดเชลยมัดสัตว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมด้วยความที่เราทำชิบาริเราก็เลือกที่จะมัดความทรงจำเสื้อผ้าของเขาบูทคาวบอยของเขาหรือของสะสมต่างๆ เอามามัดขณะที่มัดอ่ะเหมือนว่าเราได้กอดเขาอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นว่ามันเป็นทรงแบบล่วงลงมาใส่เราอย่างเงี้ยมันเป็นภาระเหมือนกันนะความเป็นชายเราเป็นลูกชายคนเดียวในบ้านเนาะจะเห็นว่าวิธีการมัดของเราอ่ะมันมันไม่ได้แบบเผยผาสง่างาม แต่ว่ามันเป็นก้อนมันเป็นสิ่งที่หนักหน่วงเป็นมวลอารมณ์ที่ล่วงลงมาใส่อย่างเงี้ยครับในงานนี้เรารู้สึกว่าเราพูดเรื่องเซ็กส์แต่ในขณะเดียวกันมันไปไกลกว่าเรื่องบนเตียงอ่ะมันคือเซ็กส์ในฐานะส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกเราภาษาที่เราพูดถึงความสัมพันธ์อะไรเงี้ยทั้งงานจะเห็นว่ามันเป็นการดวลกันระหว่างสองสิ่งคาวบอยแบบของพ่อที่ตัวแทนของความเป็นชายแท้เนาะเราก็จะเทียบเคียงกับคาวบอยแบบของเรา ซึ่งเป็นคาวบอย queer คาวบอยเกย์วันเกิดของเรากับวันตายของพ่ออย่างเงี้ยที่จะอยู่คู่กันในในบทสนทนาต่างๆ คือส่วนมากที่ที่ทำงานด้วยอ่ะก็จะเป็นแบบคนที่ทำ OnlyFans หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาแก้ผ้าได้สะดวก ถ้ามาก็เตรียมใจนิดนึงว่าจุเยอะนะคะ ข้างหลังม่านทองเนี่ยก็จะเป็นจอสามจอที่เล่าเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับพ่อเรา ก็ขอเชิญชวนนะครับมาชมนิทรรศการ Country Home Sheriff ที่ เจ ดับเบิลยู ดี Art Space นะครับ อยากให้ได้มาดูกันครับ เพราะว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุด ที่เคยทำมา แล้วก็ภูมิใจกับมันมากครับ